คุณเนตรคะ อยากจะให้คุณเนตรฝากถึงน้องๆ ที่เห็นคุณเนตรเนี่ยเป็นไอดอล รวมถึงน้องๆ หลายคนอยากประสบความสำเร็จแบบคุณเนตรค่ะ
สำหรับน้องๆที่อยากจะ
คุณเนตรคะ คุณเนตร คุณเนตรฝากอะไรถึงน้องๆ สักนิดนึงสิคะ
คงจะเป็นเรื่องของความจริงใจและที่สำคัญที่สุดคงจะเป็นเรื่องของความถูกต้องค่ะ
ความจริงใจและความถูกต้องอย่างนั้นเหรอความจริงใจและความถูกต้อง คนอย่างคุณเคยมีด้วยเหรอคุณเนตร
สิงคอน นี่เธอยังไม่ตายเหรอ
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมที่ผมยังไม่ตาย
หวังว่าคุณจะไม่ลืมสัญญานะครับ ว่าจะพูดความจริงเรื่องที่คุณเนตรเคยทำเอาไว้
ชีวิตที่ผ่านมาฉันมันโง่เอง ที่หลงบูชาความรักที่มีต่อคุณเนตร ตอนนี้ฉันตาสว่างแล้ว ผู้หญิงคนนี้ควรได้รับโทษอย่างสาสม ส่วนตัวฉันเอง ก็พร้อมรับโทษที่ตัวเองทำลงไปทั้งหมด ถ้าไม่ได้นาย ฉันคงลงไปรับโทษในนรกก่อน
นี่จะพูดเรื่องอะไร ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
ก็เรื่องที่คุณพยายามฆ่าผม แล้วโยนผมลงแม่น้ำยังไงล่ะ
ยอมรับเลยครับคุณเนตร
นี่พวกแกรวมหัวกัน จะมาใส่ร้ายฉันใช่ไหม
คุณไม่ละอายใจคุณบ้างหรือไงครับ คุณทำเรื่องชั่วๆไปมากมาย แต่ก็กล้าตีหน้าซื่อทำตัวน่าสงสาร
แกมีหลักฐานอะไร อย่ามากล่าวหากันลอยๆนะ
คุณเนตรอยากเห็นหลักฐานเหรอคะ
ไหน
นายกับคุณปรมีก็เอามาให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ผลตรวจเลือดของคุณพ่อ ที่พบว่าท่านถูกวางยาจนเสียชีวิต
ผมยืนยันได้ครับ ว่าเป็นความจริง
แกรวมหัวกับมัน จะมาใส่ร้ายฉันใช่ไหมฉันไม่ได้ทำ
ใส่ร้ายงั้นเหรอครับ คุณคงยังไม่รู้สินะครับ ว่าคุณราณีสารภาพกับตำรวจแล้ว ว่าคุณเป็นคนสั่งให้เธอทำ
Bugaboo Inter